นิสัยของแมงเม่าใช่เราไหม รีบไปเช็คกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับไข่เจียวเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูพฤติกรรมและนิสัยของแมงเม่า พอฟังแล้วก็อย่าลืมนึกและคิดตามด้วยนะว่า นิสัยแบบเนี้ยเราเป็นไหมนะคะ เราเป็นหนึ่งในแมงเม่าหรือเปล่า เราไปฟังกันเลยค่ะ
แมงเม่ามาจากคำว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะคะ ซึ่งการลงทุนในตลาดหุ้นเปรียบได้ดั่งกองไฟ นักลงทุนรายย่อยหน้าใหม่ หรืออาจจะรวมทั้งหน้าเก่าด้วยนะคะ เปรียบได้ดั่งแมงเม่าตัวน้อยๆนะคะ ที่เห็นกองไฟสวยงามนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหน เมื่อหลงบินเข้าไปก็ไม่ได้นะคะ แล้วนิสัยแบบไหนที่บ่งบอกว่าเราเป็นเม่าน้อย เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
นิสัยแรกของแมงเม่านะคะก็คือไม่ชอบทำการบ้านค่ะ ชอบลุยกันสดๆเลยในเวลาเทรดนะคะ สุดท้ายก็โดนกันทุกทีเลยค่ะ เป็นไหมคะ ถัดมานะคะ แมงเม่าเนี่ยกลัวติดหุ้น แต่ไม่กลัวติดดอยค่ะ มันอาจจะดูเหมือนๆกันนะ แต่มันต่างกันสุดๆเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะ แมงเม่าเนี่ยชอบถามแนวรับแนวต้านแต่ไม่เคยทำได้จริงนะคะแมงเม่ามักไม่ยอมรับค่ะว่าการลงทุนต้องประกอบด้วยประสบการณ์ ความรู้และเงินทุนค่ะ มักจะใช้แค่เงินทุนและเข้ามาลงทุนเลยค่ะ นิสัยถัดมาเลยนะคะ แมงเม่าเนี่ยมักจะไม่โทษตัวเองนะคะ ไม่ยอมรับความจริงค่ะ มักจะหาเหตุผลหรือโทษคนอื่นเสมอที่ทำให้เราขาดทุนหรือได้กำไรน้อยค่ะ นิสัยถัดมาของเม่าก็คือ ใจร้อน อ่อนไหวง่ายวิตกจริต ครบเครื่องเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนิสัยของแมงเม่านะคะ ถัดมาค่ะ แมงเม่าค่ะ ใช้เวลาซื้อหุ้นเร็วยิ่งกว่าการถามว่าเย็นนี้จะกินอะไร ข้อนี้หลายคนก็มักจะเป็นเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการที่เราคัดลอสไม่เป็นนะคะ ทั้งๆที่บอกกับตัวเองว่าพอผิดพลาดหรือขาดทุนหรือผิดทางแล้วเราจะคัดลอสนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงๆ คัดลอสไม่เป็นค่ะ ถัดมาค่ะ เมื่อเม่าเห็นเขาไล่ราคาแล้ว จะร่วมวงตามตอนที่ราคาใกล้จะดอยแล้วค่ะ ข้อถัดมานะคะ หลายครั้งเลยที่หุ้นที่ซื้อนะคะ แมงเม่าจะไม่รู้เลยว่าบริษัทเขาทำมาค้าขายเกี่ยวกับอะไร และแมงเม่านะคะ ชอบแหกกฎของตัวเองตามเป้าที่ตั้งไว้เสมอค่ะ นิสัยถัดมานะคะ หุ้นที่ตั้งใจจะซื้อเนี่ย วิเคราะห์อย่างดีเลย ตั้งใจจะซื้อ แต่กลับไม่ซื้อค่ะ และดันไปซื้อตัวไหนก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เล็งเอาไว้ นิสัยถัดมานะคะ แมงเม่าไม่ชอบจดบันทึกค่ะว่ากลยุทธ์การเทรดที่ผ่านมานั้นได้กำไรหรือขาดทุนเพราะอะไร เหมือนกับไม่ได้รีเช็คตัวเองเลยนะคะ ถัดมาเลยนะคะ แมงเม่าเนี่ยจะชอบคนที่มีความคิดเห็นที่ตรงกับตัวเองนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นต่างก็จะรู้สึกต่อต้านทันทีเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราซื้อหุ้นไปแล้วเขาบอกว่าหุ้นจะลงเนี่ย จะเกลียดคนคนนั้นทันทีนะคะ และพอเราขายไปแล้วหุ้นขึ้นเนี่ย ก็หาว่าเขาปั่นหุ้นลักษณะแบบนี้นะคะ แมงเม่าไม่กลัวเจ็บปวดพอหุ้นขึ้นเนี่ยซื้อกันแบบจริงจังมาก แต่พอหุ้นลงนะ ก็ไม่ยอมขาย แปลกแต่จริงนะ ถัดมานะคะ แมงเม่าเนี่ยจะไม่ชอบใช้เหตุผลในการวิเคราะห์การซื้อขายหุ้นนะคะ มักจะใช้อารมณ์เป็นหลักค่ะ ถัดมานะคะ แมงเม่าเนี่ยไม่เคยวางแผนเลยว่าจะเดินไปทางไหนอย่างไรสิ้นสุดเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ เหมือนกับเล่นหุ้นไปวันๆ คล้ายๆกับการเล่นการพนันแบบนั้นเลยนะคะ แมงเม่าจะไม่ชอบความยากลำบากค่ะ จะชอบหาวิธีลัดอะไรที่รวดเร็วและคิดว่าได้ผลสำเร็จนะคะ เขาจะไปทางนั้นล่ะค่ะ ลองฟังแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเคยมีนิสัยเหมือนที่เจียวพูดมานะคะ การมีนิสัยเม่ามันไม่ได้น่ากลัวนะคะ เชื่อว่าทุกคนเคยเป็นนะคะ แต่จะน่ากลัวยิ่งกว่าถ้าคุณเป็นอยู่และคุณไม่รู้ตัวค่ะ คลิปหน้าเจียวจะเอาอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ เพราะคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเจียวจะทำให้คุณเก่งการลงทุนขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย